ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะครับพี่น้องพี่น้องครับผมมื้อนี้ ก็สิได้พามาไปตาม อ่าแนวทางเลขคำนวณอาจารย์อ๊อดเนาะพี่น้องเนาะ เลขคำนวณอาจารย์อ๊อดงวดที่แล้วพี่น้อง ให้ที่สี่กับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะให้ที่สี่กับเจ็ด แต่ ให้สี่กับเจ็ดวิ่งนะบนกับล่างพี่น้อง นะครับบนบวกล่างล่างบวกบนพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างก็แสดงว่าเข่าเนาะพี่น้องเนาะเข่าเลขวิ่งไปจับคู่รุดพี่น้อง อ่าแต่วันนี้อาจารย์อ๊อด ก็ บอกว่าเอาจังสีซะเอาความมั่นคงและมั่นใจ เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่ได้ว่าเออจำเป็นยังต้องบวกบนบวกล่างบัดนี้เพิ่นก็เลยแยกออกมาคำนวณสูตรที่แม่นยำมั่นคงคำนวณออกมาให้มั่นคงเป็นที่แน่ชัดพี่น้อง บัดนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างสำหรับเลขวิ่งพี่น้องนะครับ จับคู่ก็คือบนก็คือบนล่างก็คือล่างนะครับถ้ากลับเลขก็ถือว่าผิดนะพี่น้องนะถ้ากลับก็ถือว่าผิดว่าซั่น พี่น้อง มันก็เลย มั่นคง แน่ชัดกว่าเก่าพี่น้องนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็มั่นคงแม่นยำเพิ่นมั่นใจเพิ่นจังค่อยกล้าการันตีแบบนี้เนาะพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพี่น้องเนาะคันเพิ่นบ่มั่นใจก็สิบ่ อ่าเว้าดอกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมั่นใจเพิ่นว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างจักสิแม่นหยังบ่รู้เฮือนอ่ะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันว่าแนวทางของอาจารย์อ๊อดเป็นจังไดเลขคำนวณอาจารย์อ๊อดเนาะเอาวันที่หนึ่งพี่น้อง วันที่หนึ่งกค สองห้า หกหกพี่น้อง นะครับ เลขคำนวณ เลขคำนวณ อออดเนาะ นี่ครับผม เลขคำนวณอออดนะพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งกันพี่น้องว่าคำนวณแบบใด เพิ่นจังค่อยการันตีคักแท้เป็นลักษณะใดพี่น้องอ่ะ ไปเบิ่งกัน นะพี่น้องไปดูกันนะพี่น้องเนาะอาจารย์อ๊อดเพิ่นวิ่งหยังแน่พี่น้องไปเบิ่งกัน อ่าวิ่งบน วิ่งบนอะไรพี่น้อง อาจารย์อ๊อดวิ่งบนยังพี่น้อง อาจารย์อ๊อดวิ่งบนไปที่ สี่ สี่เม็ดเดียวพี่น้องจับคู่ให้พร้อมเลยพี่น้องเด้อ ต้องจับคู่ให้พร้อมนะพี่น้อง นี่อาจารย์อ๊อด จับคู่ให้พร้อม จับคู่ให้ นะครับจับคู่ให้มีอย่างไงพี่น้องอ่ะไปชมกันนะพี่น้องอ่ะจับคู่ให้ สี่ สาม สี่หก สี่เจ็ด และสี่เก้า เลขอาจารย์อ๊อดงามเลยครับงวดนี้ งามครับงามงามเลขอาจารย์อ๊อดงามคนนี้พี่น้อง พี่น้องนะติดตามพี่น้องนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้อง อันนี้บนเด้อพี่น้องเด้อ บนเป็นล่างเด้อบน ล่างต่างหากพี่น้องมาเบิ่งล่างบัดพี่น้อง ล่างของอาจารย์อ๊อดมีอะไรวิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่างมีอย่างแน่พี่น้องวิ่งล่างของอาจารย์อ๊อดมีอย่างแน่อ่ะวิ่งล่าง วิ่งที่ห้าพี่น้อง วิ่งล่างห้าพี่น้องเอา จับคู่ให้มีอย่างแน่บาทพี่น้องอ่ะจับคู่ให้จ้ะ สิจับคู่ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าของอาจารย์อ๊อดจับคู่ให้มีอย่างแน่พี่น้องครับผมจับคู่ให้มีอะไรบ้างของอาจารย์อ๊อดเนาะครับเนาะ อ่าจับคู่ให้มี อ่าพี่น้องเบิ่งไปนำกัน ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดพี่น้อง แล้วก็ห้าเก้า เนี่ยครับ เลขของอาจารย์อ๊อดเนาะครับเนาะแนวทางของอาจารย์อ๊อดสวยงามสวยสดและงดงามพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องอันนี้ก็คือว่ามันเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางให้พี่น้องได้พิจารณากันในซื้อเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับแนวทางของ อาจารย์อ๊อดเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับแคปหน้าจออาจารย์อ๊อดไปได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วของอาจารย์อ๊อดพี่น้องนะครับงวดที่แล้วของอาจารย์อ๊อดพี่น้องนะครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกพี่น้อง เลขคำนวณอาจารย์อ๊อดวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดเข้าไปที่เจ็ดนะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดพี่น้องจับคู่กับสี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ดและก็สี่เก้าพี่น้อง นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดและก็เจ็ดแปดพี่น้องหลุดพี่น้องสามตัวก็ห้าเจ็ดสามหลุดคือกันพี่น้องนะครับมันออกเจ็ดสองพี่น้องนะครับมันออกเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าใกล้เคียงห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสามกับห้าเจ็ดสองก็ใกล้เคียงพี่น้องเอาพี่น้องครับอย่าลืม ติดตามอาจารย์อ๊อดนะครับเด้อเอาแคปหน้าจอเพิ่นไว้พี่น้องแคปหน้าจอเพิ่นไว้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกเลขคำนวณอาจารย์อ๊อดเนาะพี่น้องเนาะเลขคำนวณอาจารย์อ๊อดบนวิ่งไปที่สี่จับคู่ให้ก็สี่สาม สี่หก สี่เจ็ดและก็สี่เก้าพี่น้อง วิ่งล่างห้าเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้องห้าเม็ดเดียวจับคู่ให้ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าพี่น้องนี่ก็คือแนวทางของอาจารย์อ๊อดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องแคปหน้าจอเบิ้งของอาจารย์อ๊อดไว้ เพื่อไปเบิ้งงวดต่อไป นะครับเอาไว้เป็นหลักฐานพยานไปเบิ้งว่าเขาบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เบิ้งกันพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอใจดีเด้อ ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พอใจดีก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง อ่ามีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม